วันที่สิบห้า เดือนที่สิบเอ็ดวันที่สิบห้า ใกล้วันคริสต์มาสแล้วอะดิ <laughs> นี่อยู่ไหนเนี่ย เรานอนที่โกดังเหรอ อ้าวไม่ใช่นอนที่บ้าน แล้วที่โกดังเมื่อกี้ใครวะ ว่า ไปครับ แปลกๆ แปลกๆแล้วผมว่า วันที่สองมันต้องมีอะไรเล่นงานผมแน่เลยวะ เชื่อผมไหม เชื่อผมไหมทุกคน เชื่อผมเถอะ วันที่สองมันต้องมีอะไรแน่นอนอะ เฮ้ย ต้องไปทำ ขายกาแฟอีกแล้ว หวังว่าวันที่สองคงไม่แย่เหมือนวันแรกนะ รู้สึกว่าวันแรกเนี่ยคือแบบ โคตรจะดีเลย คนเยอะนิดหนึ่งแต่งงมาก มาดูกันครับว่าวันที่สองมันจะเป็นยังไง ดูจันจ้า เอาละครับ เก็บของและคุยกับเซนไปอีกแล้วล่ะ คุยกับเซนไปก่อนได้ไหม คุยกับรุ่นพี่อ่ะ สวัสดีครับรุ่นพี่ มาสายแก้วนะ ฉันก็โทษ ไม่ต้องมาขอโทษเลย พูดแบบนี้อีกรอบ ฉันก็โทษ ทำไมไม่ให้แม่เธอปลุกให้อ่ะ อะไรผมพูดถึงแม่กูเฉยเลย จะให้หมามาปลุกให้เหรอ เธอจะได้ไม่ต้องตื่นสายเงี้ยแหละ รุ่นพี่เขาก็ไป น่าจะคนละกะกันนะครับ ไอ้คุณลุง สวัสดีครับ อ้าว ไม่สั่งด้วยว่าอะไร แต่ให้ออเดอร์เลย อะไรอ่ะ coffee มี coffee มี อเมริกัน แล้วก็ American waffle มีขนมด้วยเว้ย โอเคครับ อันนี้มีปะ ทำได้ว่ามี ใช่ไหม อ่า นี่ไง แล้วก็แอปเปิลพายด้วยนะครับ American waffle อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ น่าจะอันนี้ปะ นี่อันนี้ มีปะ ผมจำได้ว่ามี อ่า แล้วก็แอปเปิลพายอีกอันหนึ่งใช่ไหม นี่ครับแอปเปิลพาย แอปเปิลพายมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยเว้ย เหมือนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า โอเค ใส่เข้าไปครับ ขนม โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วสามถุง คราวนี้ก็น่าจะเหลือกาแฟอย่างเดียวมั้ง อ่า เคลียร์ขนมก่อนแล้วกัน เอาวัฟเฟิลไปนะครับ โอเคเอาวัฟเฟิลไปแล้วก็ แล้วก็แอปเปิลพายครับผม ไปแล้วก็ ตามด้วยอันนี้ แล้วก็กาแฟนะครับ โอเค ใส่ไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม เฮ้ ทางอีกแยะ แม่สาวน้อย ขอบคุณนะ อืม ฮะ ดูสิ ดูท่าเธอเธอทับทับใจนะ ฉันอยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้ว แม่สาวน้อย ฉันคิดว่าฉันไม่ได้อยู่ถึงเรื่องนี้ด้วย แต่ร้านนี้มันมีแปลกๆอยู่นะ บางทีมันอาจจะเป็นผู้ชายตรงนั้นน่ะ ผู้ชายไหนอะ ฮะ ฮะ ฉันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ มันอาจจะไปแล้ว ไงระวังตัวแล้วกัน ฮ่าฮ่า โอเคฉันต้องไปแล้วแหละเดี๋ยวไปทำงานสาย ผมว่ามันก็น่าจะมีอะไรแปลกๆที่ร้านแห่งนี้อยู่แล้วแหละ แต่มันเหมือนมี stalker มองเราอยู่อะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคนมอง เหมือนใส่ชุดกันหนาวอะนั่นไงนั่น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 มันมาแล้ว อันนี้ไดทู อันนี้ วงจรปิดร้านหนัง เนี่ยไอคนเนี้ยมันมองมองเราอยู่ตรงกระจกผมจำได้ผมเห็นอยู่ มาสั่งอะไรวะเนี่ย วานิลา แล้วก็บวกนม บวกนมบวกนม วานิลาชอฟฟี่เหรอ โอเค วานิลาใส่ อ่าน้ำแข็งนมแล้วก็ วานิลาซอสแล้วก็วานิลาพาวเวอร์โอเค ถือว่าเป็นเครื่องดื่มใหม่นะครับ โอเค น้ำแข็งมาก่อน น้ำแข็ง แล้วก็ใส่เครื่องปั่นนะครับ โอเคน้ำแข็งมา แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ วานิลาพาวเวอร์ แล้วก็วานิลาซอส จำได้วานิลาซอสครับ ใส่วานิลาซอสนะครับ แล้วก็นมบวกนมสองอัน บวกนมบวกนม นะครับ ก็เก็บกาแฟมา แล้วก็ใส่ไป นม ใส่นมเลยครับ จะเอานมใส่ก็คือยังยากเลย นี่ครับบวกนม บกนมบกนม โอเค แล้วก็เอาฝาปิด แล้วก็ฝาเครื่องดื่มเย็นอันหนึ่ง โอเค ใส่ฝาร้อนไป แล้วก็บกนม แล้วก็ อีกอันหนึ่ง แล้วก็เครื่องร้อน ใส่ไป แล้วก็บกนม แล้วก็วานิลา ชิปปูชิโน่ อ่า ใส่ฝา แล้วก็ ใส่นี่ไป อ้าว ไม่ใช่ โอเค ทำใหม่แล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมลืมใส่นมด้วยนะครับ ก็เลยไปทำใหม่มา รู้สึกว่าจะมีผู้ชายใหม่มาหน้าตา โอ้โห เฮ้ย ขอเบอร์หน่อยสิ ฉันชอบเธอมากเลยนะ อืม ขอสั่งหัวใจได้ไหม อะไรวะ ถ้าเธอให้เบอร์ฉันเนี่ย จะดีมากเลยนะ ฉันอยากรู้จักชื่อเธอ ขอเบอร์หน่อยเด้ อะไรวะ จะเข้ามาแต่ขอเบอร์ จะให้เบอร์ไปหรือสั่งออเดอร์เลย ให้เบอร์ปลอมปะ ผมให้เบอร์ปลอมแล้วกัน โอเคขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะติดต่อไปแน่นอน ติดต่อมาแต่ไม่รู้ไปขึ้นเบอร์ใครนะ อันนี้เป็นกาแฟอะไรไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าผมจะอ่านไม่ออกด้วย โอเค บางอันก็อ่านออก บางอันก็อ่านไม่ออก ขออภัยจริงๆ คือแบบผมแปลไม่เต็มร้อยจริงๆอะ โอเค นมปั่นนะครับ สายป้าย น่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนนะ หรือเปล่า ใส่ อ่า ใส่อันนี้ป่ะ แล้วก็ อ่า อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นซอสช็อกโกแลตหรือว่าอะไรนะครับ แต่ไม่น่าจะใช่ ถ้าช็อกโกแลตมันจะเป็น อ่า อีกแบบหนึ่ง ผมลืมใส่นมนี่หว่า ลืมใส่นมร้อน เออ เกือบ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  มันต้องใส่นมร้อนด้วย ใช่ไหม ผมเกือบลืมอะ มันเลื่อนยากจังวะ โอเค ใส่นมร้อนเข้าไป แล้วก็ ฝาปิดครับ เมื่อกี้เกือบลืมจริงๆนะครับ ว่ามันต้องใส่นมร้อนด้วย โอเค ปึ๊บเขาให้ มีการมองหน้ากูอีกแล้ว ดูหลังร้านสิ ไม่มีใครครับ อ้าว จะเอาอีกเหรอ เอาไหมเนี่ย ไม่เอา เพลงนี้โคตรอย่างเพราะเลย อ้าว เก็บทำความสะอาด อ่า ทำความสะอาดเหรอ เอาไปให้หมดเลยได้ไหม เอาผ้าไปอย่างเดียวก็ได้ โอเคครับ เฮ้ย ภาพถ่ายใคร ทำความสะอาดก่อน ภาพถ่ายใครอ่ะ ภาพถ่ายเรา ก็ไอคนนั้นน่ะดิ ไอคนที่ใส่ อ่า ชุดกันหนาวอะ มันเข้ามาครับ แล้วก็ลืมรูปถ่ายไว้ หรือว่ามันจะเป็น stalker คนที่พูดถึง ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ อ้าว แล้วไอ้นั่นไปไหนวะ อ๋อเนี่ย โอเค แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ แล้วก็ไปตรงไหนต่อวะ มีตรงไหนอีกไหม น่าจะมาข้างหลังร้านนะครับ เพราะเมื่อกี้มีถังขยะอยู่ มีขยะอยู่สามถุง โอเค ทิ้งขยะ ทิ้งป้าย ทิ้งไม้เท้าไว้ด้วยได้ไหม ไม่ใช่ไม้เท้าดิ ไม้ถูพื้น โอเค สายบ้าย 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 เรียบร้อยครับ เฮ้ย อะไรวะ วันที่สิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ด เฮ้ยข้างห้องเฮ้ย ทำอะไรกันอะ แหมเปิดเพลง ดังเลยนะไม่ก็ข่าว อาจจะเป็นข่าวช่องเจ็ดสี ช่องเจ็ดสีไม่ก็อาจจะเป็นช่องสามสรยุทธ์นะครับ เฮ้ยอย่างน้อยก็สบายใจขึ้นนะครับ วันที่สามคงไม่มีอะไรเฮี้ยนๆหรอกจริงๆ ผมก็ไม่รู้อะนะ แล้วแต่ว่า อะไรวะเนี่ย นี่ระวังหน่อยเด้ ป้าป้าป้าต้องระวังป้า นะ การที่ป้ามาเข็นรถใส่ผมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องนะเว้ยถ้าผมมีไม้เบสบอลผมตีป้าตายแล้ว ขัวขัวขัวโขกตนเองก่อนได้ไหมเจออะไรเนี่ย ไม่ต้องมามองเลยป้า หน้าป้าเนี่ยน่าจะเอาไม้เบสบอลตีมาก ป้าควรโดนตีด้วยซ้ำ ไม่ต้องเลยไม่ต้องมองหน้าเลย ผมงอนป้าจริง เขาไปไหนวะเนี่ย โหยป้า ถ้ามีไม้เบสบอลนะตีไปแล้ว นี่ไม่มีหรอก เจออะไรวะเนี่ยวันที่สาม โอ้ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน กลับมาแล้วจ้า มาขายกาแฟค่ะ มาขายกาแฟเว้ย รุ่นพี่อยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่ มาอยู่แถวนี้แสดงว่าน่าจะอยู่ตรงนั้น มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันยังไม่มีใครเลย ว้าเบอร์ เกมนี้มันหลอนแปลกๆกูไปเล่นเกมผีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย รุ่นพี่คุยหน่อยดิ โอ้โหคอนี่ขาวมากเลย รุ่นพี่ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่เธอมาเร็วเนี่ย แล้วใครมันเดินอะไรอยู่ด้านนอกวะ โอเค บอกเรื่อง stalker เกี่ยวกับรุ่นพี่นะครับ แต่รุ่นพี่เหมือนจะไม่สนใจนะครับ ถ้ามันมีเรื่องจริงๆเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ช่วยจริงเหรอวะ มึงช่วยเดินกลับไปหารถอะมึงช่วยกูจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ช่วยก็อย่าช่วยเลย ช่วยพูดอย่างเดียวพอ โอเค ผมค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะสนุกกัน เจอกันคลิปหน้าดีกว่ากูหลอนแล้ว